อยากจะฝากอะไรคะ
พอดีเพิ่งมาคอร์สครั้งแรก
โอ้ยนี่ครั้งแรกเหรอ
ใช่ครั้งแรกค่ะ
เหรอ
ก็ตอบแบบนางงามไง
ใช่ฉะนั้นเธอตัวอิจฉาต้องตอบแบบร้ายๆ
ไม่รู้ติดนิ้วแล้ว
นี่คือปัญหาของวัยรุ่นไทยนะครับที่เราจะต้องสืบสานกันต่อไปนะฮะ
ก็จริงๆอยาก
ทำไมอะทำไมดึงทำไม
พี่เขาให้ขยับมา
อ๋อดึง
กรรไกรตัดได้ไหมเนี่ยมันบังเขาเนี่ย
ทำไมอะมึงทำไมอะมึงจะทำไมกู
โอเคค่ะ
ใส่หัวก่อนนะ
ต่อไปนะคะก็นี่นะคะเปลี่ยนพิธีกรเลยนะคะ
ครับผมเปลี่ยนไปเลยครับเอาเลยครับ
อยากจะฝากอะไรคะ
พอดีเพิ่งมาคอร์สครั้งแรก
โอ้ยนี่ครั้งแรกเหรอ
ใช่ครั้งแรกค่ะ
เหรอครั้งต่อไปเรียกพี่นะ
อุ้ยจะเอาเบอร์ให้เหรอ
ได้ป่ะ ใช่ใช่
ใช่ก็มาครั้งแรกค่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
ต่อไปเรียกเรานะอย่าลืมเราชื่อนิว
มัน อย่าฝากสิคะ
ค่ะออกค่ะ
พูด3 รอบแล้วว่า
เอาใหม่3 2 1อึ๊บ
คือไงมันมีแรงบันดาลใจที่จะมาเนาะมันก็เป็นเหมือนแบบกิจกรรมเราอยากให้มาเพราะมันก็ไม่ได้ร้ายแรงเนาะมันแบบดีกว่าไปเล่นยาเสพติดถูกไหม คือมันก็ออกแนวแบบความคิดสร้างสรรค์มารู้จักเพื่อน พอแล้วพอแล้ว
สำหรับผมนะครับก็อยากจะฝากให้น้องๆไม่ต้องสัมภาษณ์กูสิ กูพิธีกร ให้เอาดาบปักที่หัวใจได้ป่ะอยากจะฝากอะไรกับน้องๆที่อยากจะคอร์สเอางี้ดีกว่าผู้ที่สนใจอยากจะคอร์ส
นึกอะไรไม่ออก
ขอบคุณครับไป
ขอให้มาร่วมงานสนุกๆแบบนี้กันอีกครั้งต่อไปนะยังไงก็เจอพวกเราอยู่แล้วเนาะ
สังคมนี้มีแต่คนดีมากแถมบัตรสีด้วยบอกเลยสังคมนี้มันมีทั้งดีทั้งไม่ดีนะคะไปคบคนดีนะคะ
มันมีแบบคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่าเลย
กูว่าเสียเวลากับอีกสองคนนี้นานมากเลยมึงรู้อะไร
บอกแล้วว่าเสียเวลา
มึงเอาเทปนะเป็นอีก EP หนึ่งได้เลยนะเอาจริงๆเนี่ย
ให้กล้าแสดงออกค่ะแล้วก็
แล้วก็อื้อนะฮะ
โดนแย่ไปเยอะแล้วอ่ะ
เอางี้ดิมึงก็กด Ctrl C Ctrl V วางเลย
อ๋อจบเทสโอเคค่ะก็
โอเคนะฮะไปดูให้คนเมื่อกี้นะอีกคนนี้พูดเหมือนกันนะครับ
เริ่มจากคอร์สตัวง่ายๆก่อนก็ได้หรือถ้ามีงบประมาณน้อยก็ให้เริ่มจากคอร์สแบบตัวง่ายๆอย่างชุดนักเรียนญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ถ้าสมมติว่าขี้กลัวขี้อายเหมือนเราเนี่ยเป็นคนที่ขี้อายมาก่อนก็จะแบบไม่ค่อยกล้าก็ให้หาเพื่อนมาก็ได้คนนึงอะไรอย่างนี้เป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆที่อาจจะช่วยได้
น้องตัวเล็กครับฝากไปเลยนี่ขนาดเรายังกล้าขอน้องอยู่เท่าไหร่นะลืมถาม
14ค่ะ
ตัวแค่นี้นะ14มึงไม่โตแล้วล่ะ <laughs> บอกไปเลยครับ ขอบคุณมากครับน้องเป็นคำตอบที่น้องมีสาระที่สุดอ๋อยังไม่ได้ตอบ
อยากจะบอกว่าเก็บตังค์เยอะๆมาอยู่ในนี้แล้วตังค์หายบ่อย
นี่มึงฝากหรือปั่นเขาเนี่ย ต้องทำยังไงบ้าง
มีตังค่ะ
ขอบคุณครับไปครับไปฮะ
ขอบพระคุณที่แจ้งให้ทราบค่ะ ถึงแม้ไม่ได้อยากทราบเลยแม้แต่น้อย
สำหรับเพื่อนๆที่หรือน้องๆที่อยากจะคอสนะคะแนะนำค่ะเรียนให้จบก่อนทำตัวเป็นเด็กดีให้พ่อแม่แบบเอ็นดูนะคะแบบอันนี้คือเราต้องเก็บเองค่ะ
ครับ
ไม่ต้องไปขอตรงๆ อย่างเช่นค่าขนมเราอย่างนี้
ครับ
อย่างเราก็เก็บเองแล้วก็โดนด่าตลอด เอ้ยเงินค่าขนมหายไปไหน ก็นี่ไงคะชุดนี้เลย
มันคือซื้อความสุขของตัวเอง
Yes
ถูกต้องไหม
right.
ซื้อในส่วนที่ตัวเองคิดว่าทำแล้วว่าทำได้ดี
ตบมือเลยค่ะ
มันน่าไว้อย่าไปกลัวใคร
ใช่ ไม่ต้องกลัวใครหรอกคนอื่นนะต้องกลัว ใช่นะฮะ
ก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเป็นแค่ตัวของตัวเราเอง แล้วก็อย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็พอนะคะ
ก็ไม่มีอะไรค่ะ คือถ้าชอบ
ไม่มีอะไรก็ไปคนอื่นเลยครับผม ไม่ยอม
ถ้าชอบก็คอนเลยคือมั่นใจแล้วก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆ
ครับก็ถ้าอยากขออะไรครับเจ๋งไม่เจ๋งเก่งไม่เก่งไม่สนครับขอแค่กล้าแล้วทำให้มันเต็มที่ครับ
กูพูดจริงทำจริงเข้าใจปะ
มึงโดนตัวไหนมาหรืออะไรยังไง หรือ
มึงเป็นอะไร
มันเป็นยังไงฮะ inner เนี่ย
ก็คือว่าสวมความเป็นตัวละครตัวนั้นเข้าไปอารมณ์สีหน้า
อย่างเงี้ยฮะ เล่นกูแล้ว เอ้ยมา เอาเว้ย
เอางั้นเหรอ คนที่ไม่กล้าที่จะคอนคนเรามันก็มีครั้งแรกเสมอ
ใช่ครับ
ใช้คำพูดเหล่านั้นอะมาผลัก
อันนี้ยังไม่จบใช่ไหมเนี่ยตั้งแต่เมื่อกี้ เสริม
ก็คือคอครั้งแรกอะมันก็ต้องมีแบบพวกวิกเซ็ตไม่ดีหรือแบบแต่งหน้าไม่ดีหรือแต่งหน้าไม่เป็นไม่ต้องสนใจคอสไปเลยแล้วเราจะพัฒนาตัวเองได้
สวย
มันต้องผ่านครั้งแรกมาก่อน
ใช่
แบบพังๆเละๆก็เจ็บอะค่ะ
เจ็บมาย้อนเป่าเงิน
ใช่มาย้อนดูตัวเองแล้วแบบทำไปได้ยังไง
หรอแล้วทำแล้วเหรอ หรือยังไงไม่ความรู้สึกที่เราคอสไงว่าทำแล้วมันรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกถ้าตอนนั้นน่ะก็รู้สึก
ไม่ได้คิดอะไร
ใช่ไม่ได้คิดอะไรเลย
สัปดนวันนี้จิตแจ่มใสครับแล้วชีวิตจะยืนยาวครับ
การคอสเพลย์เนี่ยหน้าตาเนี่ยไม่จำเป็นหรอกค่ะคือขอให้เป็นใจรักอย่างเดียวก็พอค่ะ งานคอสเพลย์ก็สนุกนะคะ ก็ถ้ามาก็จะได้ประสบการณ์แล้วก็ได้เพื่อนๆอีกเยอะแยะเลยนะถ้างั้นมาร่วมงานคอสด้วยกันเถอะนะคะ
เป็นไงดูมีสาระนะครับ หลังจากจบอเวนเจอร์ภาค 3 ไปแล้ว ไม่ทราบว่าภาค 4 คุณจะกลับมาอีกไหมครับ
ไปสู้ธานอสเลย
คอสมานานยังครับอันนี้
6 ปีแล้วค่ะ
6 ปีแล้วเหรอ คอสตัวนี้อย่างเดียวเลย
ไม่ค่ะแต่งตัวอื่นด้วยจ้ะ
ใจเย็นใจเย็น จะดีดทำไมวะจะดีดทำไมเนี่ย
น่าจะ
กูว่าเปลี่ยนมือมึงก่อนเลยเนี่ย มือมึงเป็นอะไร ฮะ
อารมณ์เหมือนแบบอะไรอ่ะไม่รู้ติด นิ้วแล้ว
ติด
ก็น่าจะแก้น่าจะเปลี่ยนมือตัวเอง
เอาคำถามก่อนเรื่องของมือเอาไว้ก่อนWhat's your name?
My name is Josh.
Josh นะครับ What you cosplay today?
Today I'm cosplaying Star Guardian Ezreal.
อ๋อ Ezreal
From League of Legends. I feel very, very excited to see lots of cosplayers and to see my friends here too.
อ๋อเขาเจอเพื่อนเยอะแยะเลยนะครับ มึงก็รู้เรื่องนะ โอเซกายโอเค acting